เรมี่อ้ำอ้ำอยากกินคันจังเคจังอีกอ่ะ <laughs> คราวที่แล้วติดใจกับเมนูนี้มาครั้งนี้ลองทำอีกรอบนึงทำง่ายๆครับเพียงแค่มีซอสคันจังเคจังของ Mr.K Kimchi เป็นซอสดองเกาหลีนะครับแต่คราวนี้เป็นซอสพริกเกาหลีเลยโอ้ยแซ่บน่าดูป่ะเริ่มครั้งนี้ขอเป็นเนื้อกุ้งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าติดใจกุ้งอ่ะมันแบบอร่อยเข้าเนื้อมากๆเลยแต่ถ้าใครอยากจะปรับไปเป็นเนื้อปลาแซลมอนหรือว่าดองไข่แดงก็ได้เหมือนกันนะอามัมขอเลือกเป็นเนื้อกุ้งนะซึ่งปกติแล้วกุ้งดองเกาหลีเขาจะใช้เป็นตัวๆเลยเนาะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันดึงเส้นกลางออกมาแต่ในคลิปวิดีโอขอผ่าหน่อยเถอะเพราะว่าอยากจะกินไวๆไม่ไหวแล้วอยากมาก <laughs> น้ำดองเกาหลีมันจะได้เข้าเนื้อเร็วๆจะได้กินเร็วๆนะดังนั้นก็ราดซอสคันจังเคจังลงไปให้ท่วมเลยแล้วตกแต่งด้วยกระเทียมแล้วก็พริกไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่านี่มันเป็นรสซอสพริกเกาหลีอยู่แล้วเดี๋ยวใจเย็นลืมงานั่นไงความอยากกิน <laughs> ความอยากกินเร็ว รีบแพ็คแล้วเกินลืมโรยงาเอาใหม่เอามาออกมาโรยงาก่อนแล้วก็ซีลอีกรอบนึงแล้วก็แช่ไว้ตู้เย็นนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วส่วนนี้เลยเอาใจสายแซ่บ Mr.K Kimchi เขาแถมน้ำจิ้มสุกี้ญี่ปุ่นด้วยนะเอาไปกินคู่กันโอ้ยไปรีบแช่จะได้รีบกิน